วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ประมาณสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆคุณอัจฉริยะโทรหาผม นะครับในฐานะเพื่อนฝูงกันในฐานะหัวหน้าคณะรื้อคดีแตงโม นะครับเขาก็เล่าให้ผมฟังว่านอกจากเขามีพยานห้าปากแล้วเขายังมีพยานอื่นที่สามารถจะยืนยันได้ว่าคนบนเรือเป็นคนฆ่าแตงโมตาย นะเขาโทรมาหาผมนะเขาว่ากันนะเขาบอกอาจารย์ครับผมมีพยานหลักฐานครับ นะครับนอกจากพยานห้าปากพยานผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญแสงสีเสียง หมอนะครับอะไรต่ออะไรต่างๆแล้ว เขายังมีพยานที่สามารถยืนยันได้ว่าคนบนเรือเจตนาฆ่า เจตนาฆ่าแตงโมเขาโทรมาหาผมเนี่ยผมก็บอกว่าดีดีดี นะ นะถ้าเองมีพยานหลักฐานสามารถพิสูจน์ได้ก็ดีนะเองก็เก่งนะเก่งกว่าตำรวจ นะเองเก่งกว่าตำรวจเองเก่งกว่าอัยการผมก็บอกว่าเออถ้าเองทำได้นะอัจฉริยะเองก็เก่งกว่าตำรวจเก่งกว่าอัยการเนี่ยต่อไปต้องนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้องทุบทิ้งเลยนะ ถ้าสมมติว่าเรื่องที่เองพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงเนี่ย ผมคุยกับอัจฉริยะในในฐานะเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะ นะเออนะผมก็บอกว่าเออพี่ก็ยินดีนะถ้าเองทำได้ขนาดนั้นเองนะเขาก็บอกว่าเขาเขามีหลักฐานยืนยันเลยสามารถรู้เลยว่าใครเป็นคนฆ่า นะผมก็บอกว่าขอให้มันเป็นเรื่องจริงอะนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงก็ดีจะได้บอกคุณแม่ว่าโอ้โหนี่นะ นะโคนันเมืองไทยอัจฉริยะนี่นะ ไม่ได้จบกฎหมายด้วยไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นทนายนะสามารถจับคนผิดได้ว่าใครฆ่าแตงโมได้ นะเออยังบอกเลยบอกกูว่าขอให้มึงทำได้จริงๆอย่าแค่น้ำลายอย่าโม้เพราะนั้นก็คุยกับเขานะครับโทรคุยกันนานพอสมควร นะครับน่าจะสิบกว่านาที นะแล้วเขายังบอกเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าผมรื้อคดีได้นะ ก็จะให้อาจารย์เดชาเข้ามาเป็นโจทก์ร่วม ผมบอกยินดีเลยนะถ้าเองทำได้ นะขอให้เองทำได้จริงมีพยานหลักฐานใหม่นะ นะเองจะให้ข้าไปเป็นโจทก์ร่วมเอาคุณแม่เข้ามาอะไรต่างๆเนี่ยนะกูยินดีเลยนะครับก็บอกกับเขาไป นะครับก็ก็ฟังเขาพูดไปอะนะฟังเขาพูดไปในฐานะเราเป็นเพื่อนฝูงกันนะก็ก็ก็ดูกันต่อไปว่าอัจฉริยะจะไปรื้อคดีอ่ารื้อคดีอ่าสำเร็จไหม นะครับก็ดูกันต่อไปนะหรือจะแค่น้ำลาย นะครับหรือจะแค่ต่อรองตำรวจนะอะไรก็ว่ากันไปก็เพราะว่าตำรวจเขาก็ฟ้องเพิ่มไปเรื่อยๆตอนนี้อัจฉริยะก็โดนไปห้าหกคดีแล้วอยู่ในศาลเนี่ย แล้วผมก็บอกอัจฉริยะว่าตำรวจเขาจะเล่นเองเพิ่มนะ เองจะโดนอีกหลายคดีเนี่ยเขาถอดคำพูดถอดเทปหมดเองวันๆเนี่ยแถลงข่าวทุกวันเนี่ย ไปพาดพิงเขาเนี่ยเขาไม่ปล่อยไว้นะผมก็บอกอัจฉริยะนะเองระวังตัวให้ดี นะครับไปวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจเขาเสียหายหาว่าเขาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทุจริตอะไรเนี่ยเองก็ต้องระวังตัว นะก็ก็เตือนกันในฐานะเพื่อนฝูง เวลาออกทีวีอะไรต่างๆเขาอาจจะ แซะผมอะไรต่างๆก็ไม่ไม่ได้มีอะไรนะความจริงผมกับอัจฉริยะ ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแต่ว่าความคิดไม่เหมือนกันนะ อัจฉริยะเนี่ยครับเป็นอะไร โคนันเมืองไทยจุกรูของผมนี่จุกรูไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น อัจฉริยะเองจะทำอะไรก็ทำไป นะครับผมไม่ขัดขวางนะ ไม่ขัดขวางนะครับไม่มีอะไรเองอยากทำอะไรทำเต็มที่เลย นะเอ่อขอให้ทำในเรื่องจริงอย่าไปใส่ร้ายเขา อย่าไปใส่ร้ายแซนอย่าไปใส่ร้ายคนบนเรืออย่าไปใส่ร้ายตำรวจอัยการถ้าเองไปใส่ร้ายเขาเองก็จะถูกดำเนินคดีก็บอกมันไปในฐานะพี่สอนน้อง นะครับแค่นั้นแหละ นะครับวันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าอัจฉริยะเขาจะไปต่อนะ นะครับเห็นบอกวันนี้จะมีพวกมิตรกงมิตรแกนจะไปยืนโชว์ตัวอะไรที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ นะบางคนก็บอกเป็นการหิวแสงหรือเปล่าสร้างเรตติ้งหรือเปล่า นะเอ่อมิตรแกนได้ประโยชน์หรือเปล่าบางคนก็บอกว่าเขาเสียสละเป็นจิตอาสาอยากรู้ความจริงช่วยแตงโมแตงโมเป็น เอฟ ซี นางงามอะไรก็แล้วแต่มันมีสองมุมนะหนึ่งมุมหนึ่งก็หิวแสงหาประโยชน์อีกมุมหนึ่งก็ช่วยแตงโมก็แล้วแต่สังคมจะตัดสินกันยังไงอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณอัจฉริยะ นะส่วนกับพี่แต้มหรือวิชัยสังฆภัยเนี่ยก็เปรียบเหมือนพี่ชายผมก็คุยกันก็พี่แต้มก็บอกว่าไอ้พวกที่รื้อคดีนี่ก็มาแขวะเขา นะพี่แต้มก็เลยด่าไปเลยพวกนี้ที่มาแขวะแขวะเขาเหมือนกับว่า นะคำว่าอาวิชัยเนี่ยหมายถึงวิชัยสังฆภัยเป็นญาติกับคนบนเรือแล้วก็ไปช่วยเหลือปกปิดความจริงให้เขาหลุดคดี พี่พี่แต้มก็เลยด่าไปเลยไอ้พวกนี้คือพวกหน้าตัวเมียพูดจากำกวมให้เขาเสียหายนะผมก็เห็นด้วยกับพี่แต้มนะครับว่าใครจะลื้อคดีก็ลื้อไปแต่อย่าทำอะไรที่แบบหน้าตัวเมียแบบที่พี่แต้มพูด นะหน้าตัวเมียพูดจากำกวมใส่ร้ายเขาในเรื่องที่ไม่มีพยานหลักฐาน นะไปเจอแชทเจออะไรมาก็เที่ยวไปไปทำพูดจาให้คนคนอื่นเขาเสียหายนะไอ้คนพวกนี้มันไม่ใช่สื่อมวลชนมันไม่ใช่เรียกอะไรไม่ใช่พวกลื้อคดีด้วยความจริงใจไปใส่ร้ายคนอื่นครับ อะไรไม่มีหลักฐานเนี่ยอย่างวิชัยสังฆภัยเนี่ย นะก็ถือว่าเป็นเพื่อนฝูงผมรู้จักกันดี พี่แต้มเนี่ยแกไม่ใช่ญาติอะไรคนบนเรือ นะครับและแกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคดีแตงโมเลยแกก็เป็นนักวิจารณ์ไปนะครับแกก็อายุเจ็ดสิบแล้วแต่ก็มีพวกหน้าตัวเมียก็พยายามที่จะนะ ไปยืนยันว่าแกไปเกี่ยวข้องพูดจากำกวมไม่คนไปด่าทัวร์ไปลงผมว่าเป็นเรื่องสกปรกนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นสื่อมวลชนด้วยไม่ควรทำ ไม่ใช่หวังแต่เรตติ้งยอด engage นะนะคือต้องมีคุณธรรมศีลธรรม นะครับความคิดเห็นในการวิเคราะห์คดีต่างๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าใครไม่เห็นด้วยกับกูกูก็ด่าเขาเลยเลยด่าเขาหมด คือถ้ากูเห็นว่าเป็นฆาตกรรมใครเห็นว่าอุบัติเหตุใครเห็นว่าเป็นประมาท นะใครเห็นต่างกับกูไม่ได้กูต้องเอาทัวร์ไปลงบ้างไปด่าพ่อล่อแม่เขาบ้างสร้างเรื่องใส่ร้ายเขาอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นะอันนี้พี่เดก็ขออนุญาตนะฮะเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความเห็นอะไรตรงกับคุณอัจฉริยะ อัจฉริยะเนี่ยเป็นเพื่อนผมผมเห็นผมความเห็นผมกับมันไม่ตรงกันนะแต่ผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับมันนะคนทั่วไปก็คิดว่าผมกับอัจฉริยะเนี่ยโอ้โหเวลาจัดรายการออกสื่อนี่ด่ากันชิบหายเลยความจริงไม่มีอะไรเลยผมกับนายอัจฉริยะเนี่ย ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ นะความเห็นไม่เหมือนกันแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้ นะเหมือนผมกับนายศิระเจนจาคะนี่ก็เป็นเพื่อนกันก็สนิทกันก็ความเห็นทางการเมืองแม่งก็ไม่เหมือนกัน นะมีหลายคนที่อยู่ในเพื่อไทย ก็ไม่เหมือนกันครับ นะเป็นเรื่องปกตินะครับ นะบางคนบอกเออไอ้ห่าเอ้ยนะคนทั่วไปก็เห็นว่าเป็นฆาตกรรมพี่เดแม่งประมาท นะแสดงว่าพี่เดเป็นโจรอุ้มโจรอะไรต่างๆนะครับไม่จำเป็นต้อง ต้องมีความเห็นเหมือนกันนะครับถ้าความเห็นเห็นถ้าความเห็นเป็นความเห็นเดียวกันก็ต้องไปที่อะไรประเทศจีน ประเทศเกาหลีเหนืออะไรแบบเนี้ย นะครับนะประเทศจีนประเทศเกาหลีเหนือ นะครับถ้าถ้าแบบเนี้ยอย่างเนี้ยเห็นเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นระบอบสังคมนิยม รัฐบาลว่าไงตามนั้นนะอะไรนะสำนักข่าวของรัฐบาลว่าไงตามนั้นแต่ประเทศเราไม่ได้เราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน นะอย่างด้านการเมืองเนี่ยผมเชียร์ชอบพรรคประชาชน ชอบพิธาอย่างเงี้ย นะครับนะแต่ผมไม่ได้เกลียดอะไรทักษิณนะ แต่ว่าหมายถึงว่าถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยผมก็ไปเลือกตั้งพรรคประชาชนผมไม่เลือกพรรคเพื่อไทยแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอันไหนทำดีเราก็เชียร์ นะอันไหนทำดีเราก็เชียร์นะเพราะนั้นก็เรียนให้ทราบ นะครับเราไม่จำเป็นต้องเห็นต้องเห็นต่างกันแล้วไม่จำเป็นต้องมานั่งด่ากันตอนนี้ก็มี สื่อสื่อมวลชน สื่อมวลชนไปด่ากับอดีตสว อดีตสวคนนี้ก็เคย เคยเชียร์ พลเอกประยุทธ์ นะเชียร์พลเอกประยุทธ์จนได้เป็นสวพอประยุทธ์หมดอำนาจก็มาเชียร์ทักษิณ นะครับก็โดนคุณ นักข่าวรุ่นใหญ่ก็ด่าไปว่าเฮ้ยเปลี่ยนสีเร็วนะตอนก่อนนี้สมัยประยุทธ์มีอำนาจก็เชียร์จนได้เป็นสว พอประยุทธ์หมดอำนาจมาเชียร์ทักษิณแทน นะครับ ก็ลักษณะของความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน นะครับก็แล้วแต่ใครชอบอะไรกันนะครับผมตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปด่าใคร นะ ใครชอบอัจฉริยะก็ไปดูใครชอบสื่อช่องไหนก็ไปดูไม่จะจะเป็นต้องมาด่าผม ไม่ชอบผมก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับแล้วผมก็ไม่ใช่วีรบุรุษ นะครับไม่ใช่พวกอะไรเนี่ยเออเขาเรียกว่าวีรบุรุษไม่ใช่คนดีอะไรที่แบบอะไรเนี่ย โอ้เป็นฮีโร่นะอ่า รับจ้างว่าความก็ต้องรับจ้างว่าความเฉพาะคนที่เป็นโจทก์ผู้เสียหายเท่านั้นผู้ต้องหาก็รับจ้างว่าความไม่ได้ของผมเนี่ยรับจ้างว่าความทุกฝ่าย นะไม่ว่าฝ่ายผู้เสียหายฝ่ายผู้ต้องหารับหมด เพราะอะไรเราประกอบอาชีพทนายความก็รับรับทุกคดีนะเพราะว่าเราทำมาหากินสุจริตไม่มีอะไรฮะ จะเป็นโจทก์จำเลยอะไรได้หมดผมไม่ใช่ฮีโร่ แล้วไม่สนใจไอ้พวกทัวร์ลงพวกอะไรต่างๆอะไรนะใครก็มาด่าทอมาอะไรในการเรื่องของเขาไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับเรื่องคุณอัจฉริยะนะเรื่องคดีแตงโมนะเข้าใจนะก็ไปต่อ อัจฉริยะก็ไปแจ้งความไปอะไรอะไรต่อไปเล่นงานตำรวจอะไรว่าไปเขาอ้างว่าเขามีหลักฐานเนี่ยผมก็บอกกันแล้วแต่แล้วแต่มึง นะครับส่วนทนายตุ๋ยทนายแซนก็ไปยื่นคำร้องต่อศาลให้ให้ดำเนินคดีละเมิดอำนาจศาล กับคนที่กระทำการรื้อฟื้นคดีนะครับแล้วก็สื่อมวลชนบางช่อง นะครับก็เป็นเรื่องของเขาต่างคนต่างใช้สิทธิ์ไปใครพลาดท่าเสียทีก็ติดคุกไปก็แค่นั้นเอง นะครับแค่นั้นแหละเพราะว่าการดำเนินคดีในศาลไม่มีเสมอ พี่น้องประชาชนก็ดูไว้อันไหนถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องก็อย่าไปเผือกไปไปเผือกเรื่องคนอื่นเขา นะครับเราไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องคดีแตงโมคดีอะไรต่างเราไม่รู้เรื่องอ่ะเราก็เข้าไปด่าคนนั้นคนนี้ไปสุดท้ายเราก็ได้รับหมายศาล คดีความก็เต็มไปหมด นะนะครับนะเพราะว่าเราติดตามข่าวสารแล้วก็ติดตามไปเราเราอ่าไม่ต้องไปอะไรเนี่ย ไปไปด่าทออะไรเขานะเรื่องต่อไปครับ นะครับก็เป็นเรื่องที่กำลังเป็นกระแสขนาดนี้ก็เรื่องของนักร้องชื่อดัง อ่านักร้องชื่อดังนะอ่าก็คงจะรู้นะหมายถึงใครนะก็สแตม นะสแตมนะ นะครับอืมนะฮะสแตมอภิวัตนะครับเรื่องของสแตมอภิวัตนะครับตอนนี้ก็กำลังเป็นข่าวดังนะครับเป็นข่าวดังมากนะฮะนะครับพี่น้องประชาชนก็คงได้เห็นนะเป็นข่าวดัง นะครับเมื่อเช้านี้นักข่าว ส่งข่าวมาว่าสแตม นะครับได้มีการโพสต์ทางไหนเนี่ยเขาเรียกอะไรทาง Facebook เนี่ย ทาง Facebook ของสแตมมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ ห้าแสน นะครับนะนะฮะนะครับข้อความที่เขาโพสต์นะฮะโอ้โหยาวเหยียดเลยนะครับเนื่องจากเป็นคดีสำคัญนะผมขออนุญาตอ่านนะครับอ่านนะครับเนื่องจากเป็นคดีที่อยู่ในความสนใจประชาชนและก็ นะครับหลังจากเขาโพสต์อะไรต่างออกรายการโหนกระแสอะไรแล้วเดี๋ยวก็ทางทางฝ่ายผมกับฝ่ายคู่กรณีเขาก็จะแถลงข่าว แล้วก็ความจริงอีกด้านนึงจะเชื่อใครก็ตามสบายนะครับแต่แนะนำอย่าวิพากษ์วิจารณ์ ให้ใครเสียหายคุณก็จะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาท นะครับเหมือนกับคดีกามินเนี่ยวันนี้มีการขึ้นศาลหลายคดีเลย เน็ตไอดอลประตูน้ำก็โดนฟ้องนะ ไปด่ากามินเนี่ย โดนฟ้องวันนี้ขึ้นศาลอาญานะครับมีจำเลยทั้งหมดสี่คนมันก็จำไม่ผิดวันนี้ศาลอาญาคดีกามินก็เป็นโจทย์นะกามินกับแน็กชาลีจำได้ไหมไปด่าทอกามินเข้าไปมันปากนะไปไปเผือกเรื่องคนอื่นเขารู้สึกว่าเน็ตไอดอลประตูน้ำก็โดนฟ้องด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนี่จำเลยที่สี่หรือจำเลยที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ววันนี้ที่ศาลอาญาเก้าโมงเช้า นะครับเพราะฉะนั้นก็ถูกดำเนินคดีกามินก็ฟ้องร้องเยอะแยะหลายคดีนะครับวันนี้นะ นะครับนะครับทนายตุ๋ยก็แจ้งให้ผมทราบว่าตกก็ไปเป็นทนายความให้ทางจำเลยที่โดนฟ้องหมิ่นประมาทวิพากษ์วิจารณ์กามิน นะเพราะความมันปากเราไม่รู้เรื่องอะไรเราเสพข่าวก็ ก็ดูเขามีข่าวอะไรก็ดูดูไปแสดงความคิดเห็นกลางๆไม่ต้องไปด่าทอเขา